สบายดีทุกคนมื้อนี้ก็มาพบกับซ่องการ์ตูนสาวภูไทคือเก่าเนาะมื้อนี้สิพาไปต้อยไข่มดแดงหรือว่าไข่มดส้มอะนะทุกคนป้าไปเบิ่งน้ำเดียวนี่จ้าทุกคน อันนี้ก็ทีมงานจ้า
สบายดีจ้า
มื้อนี้พากันลุยป้าบ่ส้ม
ก่อนจ้ะ
คูณ
จะได้จังมาอยู่เนาะ
ป้าทุกคนไปบ่พร้อมแล้วบ่ป้า สุดสวยเลย สาว
นี่ ตอนนี้สตูนก็ตัดไม้ผู้ป่าหกผู้เนาะ แก่ไม้ออกมา หืม ได้บ่เด้ ตอนนี้นะเห็นห้างมดแดงแล้วทุกคนก็เลยตัดไม้มาต่อยเนาะมีหัวามันสีโคหรือมันมีโคนะ
ก็ได้แบะไปแล้วเนาะ
นักบ่สตูน
นักไปแล้ว
ไม่มันหนักเขาเสือ
เลิกเลยมันมีล่นมัน
อันนี้บ่เปิดก้อนนะ
แล้วมันล่นเลย ชัวไอ้ เป็นแม่น
คว้าแม่นบอก
สิเฮอสาวเค้กน้อยเปิดก่อนหมานหรือมีหมานเนาะห้างนี้
มุสยามมันเฮเทยามเป็นโทษเด้
นี่ทุกคนอันนี้ก็คือห้างมดแดงเนาะอยู่แต่ปลายก้องไม้พูละ
ค่อยเดียวบอก
ซอยเดียวซอยเดียว ก็ แม่นห่างๆมันนะโอ้ยตกออกมา โอ้
<laughs> สองคนแง่เลยได้ <laughs>
ได้แล้วได้แล้วทุกคน หมดแล้วเนาะ
เอาห่างนั้นก่อนห่างนั้นก่อนพี่น้อง
เออทางในเขามีตัวเนี้ยทางใน
มันมีสองแย่เขาเป็นเบิร์ดเลย
เอาได้ตีทางนี้นะ
แค่เขาเลย
โอ้ ห้างนั้นจะเป็นตะโคอะไรได้
โอ้ยถือกระบุงอยู่ตีนะเอ้ยมันตก โอ้ยเบี้ยนี่
ว้าย
ตึกกึตึกกึตึก
เงกระโดดตาเทมันแล้วเนาะ
เช็ดบรรยากาศอาลีโน่
หมดแล้วบ่ ไปดึงคอยดึง เอ้ยมันโค้งคืน
ไปลุ้นเดี๋ยวทุกคน
เบิ่งเนี่ยสิ มาลุ้นนำกันเบิ่งดู ว้าว
สีแดง
ไข่หี
มาฮ
ไข่ฮี
ี มาทันได้โค
มันทันได้อนานซ้ำเนาะ
เลยทุกคน
มันทากระเฮ็ดห้าง
เออยังฮีอยู่
ไป
ตอนนี้กระต้อยไปแล้วอันห้างหนึ่งเนาะทุกคนก็คือมัน หีก็คือ แบบไข่มันยังบ่ใหญ่ไข่มันมีเต็มนะแบบน้อยๆเขาอันบ้านค่อยเนี่ยเอิ้นว่าไข่หีเนาะแต่ไข่แบบมาตรงๆมาแบบตึงๆแล้วมันโค
เขาอยากตกตะตั้ง เห็นแล้วเราฟังโต๊ะที่ล้างนะ เมานะ
ตอนนี้
แม่จะยก ลงไปเก็บเด็ก
มาเห็นห้างมดแดงอีกแล้วเนาะทุกคน
เป็นจะชอบนั่นนะเนาะ
โอ้ห้างเยอะเลยอันนั้นเถอะ
นี่
ต้นน้ำนะเขาแย่นะเขาแย่มาก
แย่ก็แย่ซ้ำอีกให้บาทหนึ่งเพราะว่าเขาแย่ตะเหิงแล้ว
เฮ้ยบอก เฮ้ยบอกอะไรก็จะกระตากเงี้ยกันนะ
วาย
โอ้
ค่อยๆให้เบาๆเมิดบัน
หมดเหรอ
ว้ายเฮ้อะไรนะ
เฮ้หมดละ
โย่เฮ้ยน้องเบิ้งนะจ๊ะ
สตูนเป็นเฮ็ดเพอ
นี่ทุกคนมาคราวนี้ก็เห็นมาไม้ป่าเนาะ มาขี้คังทุกคน แต่ว่ากินได้ได้
ไม่ กินได้บ่ซิมมึงดู รสชาติมันออกมาแนวเลย
ส้มๆ
เอ็ดถ่าเรื่องนี้คือสิติ๊กนี่แหละ
ถ้าสิติก็ได้เนาะ
เอ็ดถ่ามึงดู เด่งยี่หลีได้สตูน แดงคือสิติ๊กนี่ล่ะ
อะไร
ป้าเพนมีที่แดงแต่ก้าวในเพนทามานี่แดง
เฮ็ดสีก็ได้เนาะ
นะฮะ นะทุกคนสีมันนะ
ทุกคน
แบบ นี่ทุกคน สีมันนะแบบ แดงจัดๆนี่นะ คือเลือดนี่
สีมา
นี่มันสิเป็นโพอยู่นอกทางนอกมันสิเป็นดำดำแล้วผัดทางในมันผัดเป็นแดงทุกคนแดงแนวนี้แล้วนะฮะ แดงแบบนี้เลยอู้
งามเนาะเป็นมาธรรมชาติเลยเนาะ
นี่มันยังว่าเป็นทาหาป้าเป็นกระแดงเฉย ตอนนี้ก็เห็นห้างมาส้มแล้วเนาะทุกคน สตูนกับโพนี่พระเจ้าห้างแบบงามมาเลยนะ
งูยันมันรุดปุ้ง
หมดคิง
เป็นของหนูวะ
เออสวยไปแต่อนนันต์อยู่ตัวนี้เถอะ
โอ้ย
โอ้
ตาเฮ้ย จะชันแหละ
อุ๊ยอ่อนแล้ว
ตกมาแล้วสิเอ้ย
ฮ้อนบ่จะต้น
ฮ้อนฮ้อน
คือบ่นอนอยู่
มูจะมีเท้าด้วย
มดแดง พอแต่ท่าน
เฮากองพัฒนางามมัน
นี่ทุกคนสีเนี้ยติดมือค่คักเลยมีอ้อเลย แบบ เอาไปย้อม
ค่อยนางงามเลยเฮากองสฟิล์มมาทุกคน หน้าขาวอะไรนะมันเฮากองโฆษณารำอะไร โอ้ยอยู่ได้เฮ้ย
ไข่หีอยู่
ใครฮีอยู่แต่ว่าอันเบื้องตัวนี้จะเป็นตาเนี่ยแล้วมันได้
เออนั่นน่ะ
นั่นเป็นโอ้หมกเสื้ออันหมกเสื้อ
นะฮะ
หมกป่าแซ่บ
ปาก
มกเอาบ่วันนี้เปลี่ยน
<laughs> เพลงนี้นู่นตลอด
เปลี่ยนไปดูตลอดคือไปเมนูก็ใครถึงนี่นะก้อย
หมู่บ่าวจะเอาเสื้อคู่แล้วหมู่
อหลีได้
ไว้เจอเด้
เอามา
เอามาเจอคู่มันได้หลายเต็มแล้ว
สองเมนูแล้วต้องสองเมนู
เราไม่รู้แล้ว อ่าฮะ อัดเลย
นะเธออยู่ไป
เขตมันหาเขตเนาะ
ป้าทุกคน อากาศคือมื้อนี้นะสิสลบเป็ด ฮ้อนบักคัก
ร้อนจังเลยนะทุกคนนะ
ใต้ต้นกกจาน
นั่งกินน้ำ
ขอมาหนึ่งเพลง
นี่จ้าทุกคนดอกจานอันนี้นะ
ดอกจาน
กินได้น้อยกินน้ำมันหวานแบบ
มันร่นอยู่น้ำ
หิวน้ำมันเด้ เยอะน้ำมัน
ทุกคนเคยฟังเพลงดอกจานประหารใจไหม อันนี้บ้านเขาเอิ้นดอกจานบ้านเจ้าเอิ้นดอกจานคือเดียววะ
ดอกจานบานเมื่อปีกาย
ดอกจาน กินอะไรมันได้
เป้าเป็นบ่
ลองเป่าดู
เอาไส้มันออก
เบิ้งแบบนี้ฮะ
ตอนนี้ฉันเป็นอาชูแล้วนะ
ใช่เลย
อืม
ก็ดูจะต้นวินมาดู
ตอนนี้ เป็นอาชูแล้วนะ
ยักษ์ ยักษ์ใหญ่ๆยักษ์อันใหญ่ๆกว่าหมูนะเอ้ย
ยักษ์ดูน้ำเนาะ
อันเป็นพ่อโป้แม่โป้มุ่น
แบบมันโผล่ขึ้นมาแต่น้ำ
มันมาตามหาโผล่มันเด้
ตอนนี้กะหลังจากมาต่อยไข่มาส้มบ่ได้กะอู้ บ่สิไปต่อยเอาพี่เลยนะ
มีทุกคนพวกสี่มาต้อยเอามากระทั่งฉัน
มากระทันพ่ออู้
ดก
โดกอะไรนะอู้
ที่เคยเห็นจะมีแต่
โดกอะไรนะ
มันส้มสุเขาจะมีกิน
อู้
บ่บ้านเขาอยู่ไกล
บอกให้สว่ามันส้มเบิ่งมามันดูจ้ะ
นะทุกคนตอนนี้ก็เห็นห้างมาส้มก็สองห้างเนาะพอเดี๋ยวอัน หนังอยู่ในโฮมกกกระทันนี่
เรากินมากระทั่งทุกคนเลย
เลาะทงเลาะทางก็มาแบบนี้แหละทุกคนเขาเลาะทงมาละเห็นมะไหมนะ
มีเอิร์ธทุกคนเอ้ยมาใหม่นะ
มีอืดแล้วก็กินได้เนาะทุกคน
มาใหม่ธรรมชาติ
คันไม่มีมะม่วงมีผ้าเดี๋ยวมือเลยมื้อนี้
มาไหมแบบมันอยู่ตามไร่ตามนาก็กินได้เนาะทุกคนเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ห่วงไม่ได้ห้ามพี่เลยนะบ้านเฮากับประมาณนี้แหละทุกคนเอ้ย
ต้อยบ่มา
เอาแย่เลยสองห้างทุกคนนี่หมด หลายหลาย ปวดปวดเสีย
โอ้โหปวดสีเป็นตะเฮอะไรเฮ็ดงาน
เฮอลีสุเฮ
ฮ่านั่น
มันเฮนะ
ฮ่านั่น
อุอ่างจะได้ทำซ้ำนี่ หา
เฮพี่น้องเอ๋ย
โอ้ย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 
เป็นมือแล้วนะทุกคน
มีคนมาเนี่ยไข่มดแดงทุกคนไม่ต้องใช้ได้กินกันเลยนะ ไข่มันก็ไม่มีท่านผู้ชม
ปิ้ว
บ่ได้เอาหางไม้เลย
เอาห้างเทิงรถ
ต้อยนี่
มันอยู่แบบไม้อยู่หลุมมันอะ
เฮมาเลย
หีบ่
โขบอนะหรือเฮ
ฮีนั่นเลย เอาหางไม้เลย
มุนมาละกระบุง
<laughs> โกยโกย ดอกมะม่วงเขาล่นมาแล้ว
ทุกคน
โกยโกยโกย
โอ้ถือแล้ว มิมี่คือว่า
มีแล้วนะ
นั่นทุกคน สาวฟิล์มกำลัง เนี่ยไข่มดแดง
เดี๋ยวหลายคนทุกคนอันนี้ มันหากะเฮ็ด
เดี๋ยวเขาไปเอาไข่มาเซอร์เนาะ
ฮานะหาเฮ้ยอยู่แต่ปลายพุ่นนะหามาเจอนั่นไหนสองห้าง
โอ้มีอยู่ โอ้ย
โอ้โห มันก็ใครหีคือเก้าเนาะแท้ มือ
มันห่างกับเฮ็ดนี่
โอ้ป้ามันป้าเบิ่มจ้ะโอ้ แต่งตัวสไตล์ดีให้ละเป๊ก
ตอนนี้เก็บมะกะทันทุกคนสะเล่ามะกะทันแล้วกัน
มือกับอีลอยขนาด ดี
เก็บมะกะทันมากินเนาะ
มักใน
หิวข้าวนะนี่
โอ้ย เย็นนี่ ขี่ขาคนทำอ้วน
เก็บเก็บเก็บ
ไปเลยก็ไม่ทำกิน
สลั่นอยู่
เก็บไปน้ำก็กินไปน้ำไม่กินข้าวแล้ว
นี่
โอ้โหผมมาแดงนะ โน่นที่ฝักบักง่ายนะ
เมื่อทุกคนบาย ฮ้อนแบบฮ้อนอะไรรอรูปพร้อมมันมดส้มกะมันมีเป็นมันมีโข
ขอบ้าน
ได้แต่อันมากระทันนี้นะเต็มกระตาเต็มกระบุง กูยแดดอะไรแดดอโลละ โอ้ย ฮ้อน
ครั้งแรกแล้วก็ครั้งสุดท้ายเลยเหร เฮ็ดลาบอีกแล้ว
เป็นแนวเลอลาบเด้ยบ่
บ่แล้วท่านผู้ชมท่านผู้ชมมู่หนังสือเออ
เป็นจึงได้มาฮอดเฮิดแล้ว
รู้สึกปลอดภัยนิดหน่อยนึง
โอ้โห
น้ำก็ไปมีน้ำเย็น
รู้สึก
แม่
เจอ
ปลอดภัย
สูบมาละโพกบ่มาส้มเหี่ยว
เจอ
เบิ่งเพิกอะ
ด้วยนะ
ปสิเป็นแนวเลอ รอดตาย
ไม่ทางนี้ทางสุดท้าย
สุดท้าย
มันก็ได้ ต่อไปแล้วก็ดีมือแล้วก็ไปได้
สภาพคอย โอ้ยทุกคนมีเยอะบันใหญ่แล้วบ่โต มื้อนี้นะรอดตายคักๆไปแข่งแดดโดยเฉพาะเลย
แล้วก็เป็นความจริง
สตูน ดังไฟเอ็ดกินพี่เริ่มมื้อนี้นะ
ต้มปลาขอปลาขอใหญ่
ขอพูดสีงมมือเสานี่เขาตูนซา
ปลาขอก็สี
ปลาคอใหญ่บ่บ่สิ
ต้มปลาขอจะไข่ทำส้มเนาะ
เพราะว่าที่งมเมื่อเช้านี่เอง
เสื้อไข่มดแดงบ่ เออต้มป่าได้ทุกคนทางมาส้มกันเด้อ สีไข่เฮอเบิ่งเด้อว่ามัน
หมดครบ
นี่ ได้ซำนี้แหละโอ้โห หมดครบ นี่ตอนนี้ก็สตูนก็สิมาเลอะกุ้งเนาะ
พอสีจะเริ่ม
กุ้งโพสี อันโกนปลาวังเวิร์นทุกคน เลอะกุ้งไว้สิเอ็ดก้อยกุ้งแล้วก็ต้มปลาคอ
มาทุกคนกุ้ง มื้อเช้านี่สวนยังเต้นดองๆอยู่เอาเข้าตู้เย็นแล้วก็มันญาเต้นแล้วทุกคน
เอาเข้าตู้เย็นแล้วเพื่อมันไปเต้นอยู่สิเลย
พอสี เอาน้ำเสื้อเฮ็ดน้ำต้ม
เยอะเนอะตู้เด้ยันตัวเสมียนอัน
หมอกอบเอา
เออมากอกเอานะ
หมอกอบได้ นี่นะทุกคนป่าเฮากะเดี๋ยวสิเฮิรนสาวเค้กน้อยจัดการเนาะ
อืม
เอามาแต่เช้านะ เฮ้ยมะนาวมันเป็นมีบ่
มี
เออทำไมมีจะโมเยอะมือเอา โอ้โห
ลงเนาะ หาป้าแม่มืออื่นลงหนองบ่สาวเค้ก
ลงกะลง
เอ
ลงกันลง
อลงก็ลง
ทุกคน
ลงมืออื่นเด้อ
มื้ออื่นนะคอยนะเฮ้อซอฟี่มันสอนว่านแห่เฮ้อทุกคน
ค่อยสิเป็นอันนั้นโชเฟอร์ขับรถ
ได้
สวย โอ้
เสียม ตึกป่าเฮ้อซอฟี่กินก้อนจักเธอ
รถคัน รถคันใหม่ได้เอาคันนั้นคันนั้นบ่รอดได้เอาคันใหม่ได้
ไม่บ่
คันไม่บ่
คันใหม่นี้มันสิยากในจักหน่อยเพราะว่ามันเยอะดีด
อืม
เห่ามันแข็ง
อุ้ยบิติดได้จ้ะ
อ๋อ
<laughs> ตีจักก็โคตรยากคันมื้อเช้านะ
คันนั้นฟานอ แอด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 แจ็คพี่เหลือพี่ยา
ไปกินป่าแต่ละเธอก็มีแต่ซอฟี่กับพ่อสีนะลงป่าเฮ้อกินมื้ออื่นสิลงป่าเฮ้อพ่อสีกับซอฟี่กินเบิ่ง
เออหาปะเลยเด้อโอเค
ฟังไว้ด้วยทุกคนเป็นพยาน
จื้อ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 ไว้เด้อทุกคนเด้อ คันสาวเค้กบ่อัน
มีหลักการ
คันสาวเค้กบ่ลงนะค่อยสิจับโยนลงหนองเลย โอ้ อันนี้บ่ต้มปลาคอนะ
มันบ่ค่อยใหญ่
สุกเลยบ่ปลาคอใหญ่
กระโมบ่เห็นหาง
โอ้ย ปลาคอใหญ่
แซ่บๆ
ที่หมอส้มได้แล้ว
โหดมันบีถอยทุกคนเอ้ย สาวเก๊กสดแล้ว
ว่า
ทางนี้กำลังพัก เดนะฮะทุกคนหมดเฮากะ
เออเดี๋ยวฮะ
ตุกที่บ่เฮ้ย
มันโฟดแล้วกัน
อหย่างว่านี่
เจอก็ล่านั้น
มาเลยที่
แซ่บเลย
ยังจางเนาะเอาเกลือมาเซ่
ก็คือ
ตึมเกอตึมเกอ มามาทุกคนเคยสิได้กินแล้วก้อยกุ้งพร้อมนี่ มื้อนี้หลายเมนูแห้งนะ
ไก่บ่
นี่
ยังจะหอด2 โมงแล้วมันยังพอดีไม่ได้กินข้าวง่าย
นี่นะทุกคนกุ้ง
แบบ คอยกับนังแบบกระพับตายาวๆอยู่กินข้าว
<laughs>
ท้องก็ห้องแบบจอกจอก
นาง นางท้องเหี่ยวนางตายย่าน
เอาเพชรบ่
เอามีเพชรไปเลยแหละ
เอาสำนานอะไรเอ้ย
แต่มีเนาะอย่ามันเพชรแห้งเนาะ
อืม
นี่จ้า
ไม่ได้กินฝีมือเอ้ยการ์ตูนนะทุกคน
นัวๆนะทุกคน อันนี้ก็คือข้าวไหม้เนาะ โอ้ยลงไป
ใส่ลายก็หอมหอมเลย
อันนี้นะ นี่ทุกคน
โคเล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 
มันคนเลยก็คือยานกุ้งมันหมุนนี่นะ
ลืมเอาอันนี้
ที่เลย
แล้วลงไปพักโคเลเลย
เอาก็เรียกไปเลย
พักนี่นะทุกคน เฮ็ดคืออยู่หานอาหารบ่
เออ
เออจังชั้นแหละ เอาจนอันเฮ็ดเนี่ย
ปิ้ว โซซีมือ
อันอีน่าอันนั้นนะ
อ๋อทุกคนเป็นตาแซ่บอะไร
กะละมังจนแตะ
ไอ้คือเขาพัดกุ้งไฟแดง
เฮ็ดแบบนี้มาปิ้ว
ปิวแล้วไม่ได้กินเลย
ว้าวเป็นตาแซ่บหอมแล้ววันนี้นะ
หอมไหมหอมเขาไหม
สิมมึงดูสิมมึงดู
เพื่อมันโซกัน เล็กน้อย
เอ้ยเคยเสิร์ฟปลาแดกเลย
เดี๋ยวแต่ผู้มาก
เออ
นำไปแล้วยอดเสื้อกะโน่
อืม
เบิ่งหน้าตามันดู
ป้า น่ากินนะทุกคนซิมซิมซิม
ลอง ซิมมานะ ครับ
แซ่บเบ้า
น้ำลายไหล
อืม
น้ำลายไหลแล้วมือกล้องให้น้ำลายไหลแล้ว
เมนูก้อยไข่มดแดงนะทุกคน
เมนูหายากที่สุดนะนี่นะ
ได้เอาไปลอดทงจนนั้นเนาะ
เออรอทงรอท้าตาดอกตาแดด
กว่าสิได้มันก็
หมดแดงก็ไข่มันหีเนาะนั่นทุกคน
มันทันจะไข่ตึงแล้วนะทุกคน อันนี้เท่ากับ
จากมันทันได้เคยตึงหรือเฮาบ่มาน
มาก้อยอันนี้ก็
<laughs> เขาอันนั้นเขาต่อยก่อนแล้ว
อันนี้ก็ก้อยไข่มดแดงนะทุกคน
ก้อยไข่มดแดงนะวันนี้นะ
ใส่เกลือเป็นนัวกระเซิมมาเพชร
เสิร์ฟมาเพชรแล้วก็
เซอร์อันคือเดียวกับอัน
พัก
ก้อยไข่อะไรก้อย
กระจุง
ก้อยจุ้งจุ้งจุ้งค่ะ
อันนี้ก้อยไข่มดแดงทุกคนไข่ดีนะ
มะนาวนะเซอร์บ่เฮ้ยหรือบิเซอร์
บี
ไปซิมมันก้อนมันคือน่ะเมมันก็มีมันก็ส้มได้
โอ้ยมีเซอร์นะ
เพ้อเหรอไปสั่ง ไข่มดแดงนะจ๊ะมันก็ส้มอยู่แล้วค่ะ
ส้มจีกระซามนี่ก็พอแห้งแล้ว
เป็นไข่
นี่นะ
ป้าทุกคนนี่เมนูเฮาก็คือเรียบร้อยแล้วนะก้อยกุ้ง
มันโห
แล้วก็อันนี้ก้อยไข่มดแดง
โอ้ แล้ว
อันนี้ก็คือต้มป่าเซอร์มดส้มอ่ะกุ้ยสุดยอดนะนี่อาหาร
มา ไปกินนะทุกคนปะ
ไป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  เรียบร้อยไปกิน
ภาษีอากาศเอาปูเนาะ
ปูแล้วกันนะ
ง่าย
ปูแม่
ไปเอาปูไม่เอา มาดิ
อาหารเด็ดเดมื้อนี้นะอาหารแซ่บ
สตูน
นะทุกคน
ซิมเนี่ยดูจักบาทจักเลย
อันนี้นะก้อยกุ้งนี่นะนี่นี่ นี่ทุกคน มาเด้อ อือหือ
แต่จังโมงแล้วสับเค้ก
2 โมงบ่าย 2 โมงค่ะก็เลยพอเดียวกินข้าวเทง
แซ่บขนาด
รอต่อยไข่มดแดงอยู่
เลาะต่อยไข่มดแดงนะฮะเลาะทงนะได้เท่านี้
อืม
มาค่ะคุณเจ้ค่ะ
มาเด้อทุกคนเด้อ
มามามา
มาเด้อทุกคนเด้อกินข้าวน้ำเดียว
มาจ้าทุกคน กินข้าวเทง
มาเด้อมาเด้อทุกคนเด้อ
กินข้าวเทงตอน
กินข้าว
มากินน้ำ
บ่าย
เทง
เดียวเด้อ
กินข้าวเทงน้ำเดียว
ปะสิกินเบิ่งดูคำใหญ่ๆนะจักคำจักใด
ๆอืม
เอาคำใหญ่ๆเลยเด้อ
โม่เป็นผู้บ่าว
มาแล้วทำยังไงแล้วอายเขาบ้าแล้วเลย
กินคำนึงเลยเยอะ ไปสาวโลงรถ
<laughs> นี่ง่ายเปล่าบอ
เออนั่นแหละ เลิศ
แซ่บ very good
โอ้ เมิดบ่สาวเค้กน้อย
มืดมาเลย
โอ้
นี่ข้าวทำนี้
ยังแบบอันตายใหญ่อยู่ซะเนาะ
ตอนนี้กระทอง
อันหนังท้องทันได้เค็ง
นะ เมิดนี้ได้ทุกคนเลย
เออตัวนี้นะ
ลิ้นต้อบังกันนะคะอยู่ข้อเลย
ฮะ เนี่ยไปมื้อนั้นเอาสวีแยะแยะแยะนะ
ไปช้อนกุ้งนี่นะบอก
อืม
ช้อนอยู่นี่ติ
ให้กันได้หลายเถอะ
บออยู่คุณหน้าตาป้อนดิ
แล้วก็เอามาไอ้น่าเริ่มมา
น่าจะโฮม
เอามาอันนั้น เอามาพี่ละบะมาก้อยกุ้งเต้น พี่น้องสลัดสลัด
งั้นเรามาโคกัน
บอกตุ๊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 กเอา
อืม
มันเป็นของก้อย นะคะ
นั่นกุ้งเต้นนะเขาเอิญ
ไผ่
โปรไฟล์
โปรไฟล์บ่
อืม
โปรไฟล์นาเตอร์
ไปได้เงินมาไป
มันอันนั้นเท่าไหร่ มันงาม
เ
ดอก
เขียวน้ำนำ
ดี๋ยวจนเคินได้เงินนะจ๊ะ
หล่อนเพื่อนไปก็คือมีแม่โหผ่านนาเตอร์
แม่ล่ะอันนี้ล่ะ
คือเรื่องคือหอมกันเนาะ
หอมเริ่ม
ไม่เห็นเป็นไทยรูปเลยนะ
มูลงกับท่าตอนใส่ๆนะ น้องใส่ๆนะ
น้องน้อยๆเลย
โอ้ยมูไปท่าอยู่โด่งอยู่ป้าอยู่ตีนมันที่มูไปได้ลงร้อยอันตัว
อ่านนะเพื่อนนี่อ่านนะมีหลายคนอยู่บ่
อีมิวบักมอสคนเสือว่ากันหลายนะ
อยากลงไปไทยเด้อ
ถ้าอยู่นั่นวันนั้น ทางป่าหาเด้
มีตู้อีบ่
มีไปเฮ็ด ทุกคนมาฮอนนี้กะเข้ากะกินอิ่มแล้วกะค่อยกะสิจบคลิปลงเพลงทำนี้เนาะทุกคนเนาะเอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อทุกคนไปก่อนเด้อบ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย